เรื่องความหวานจริงๆมันก็ไม่ได้แบบพยายามที่ต้องมีทุกวันเติมเต็มให้กันเสมอเหมือนกัน
มันมีเองครับมันก็เป็นมันก็อยู่ในพื้นฐานของแบบความสุขอะครับอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขมันก็ทำให้เขามีความสุขด้วยอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยคนก็จะมองว่าเอ้ยหวานเหวินอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นชีวิตปกติของเราอะไรเงี้ย
อืม เออ นิยามคำว่าหวานเวลาแบบนักข่าวถามหรือว่าสื่อถามเรื่องต่างๆของพี่เต๋อเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามว่าคืออะไรคือผมก็รู้สึกว่าผมก็ใช้ชีวิตปกติทำอะไรปกติอะไรเงี้ยแต่คนอุ้ยหวานสวีทอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
เหรอ เออ เออ
อ๋อเหรออะไรเงี้ยบางทีแค่เราไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรคนอุ้ยหวานอะไรเงี้ย
หวาน
เราก็ไม่รู้ตัวนะบางที <laughs> เออเราก็แบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยวันนี้เราจะหวานกันว่ะอะไรเงี้ยมันก็
หันมองหน้าหันมองตากันก็คือหวานแล้ว
เฮ้ย เออมัน ไม่รู้สิครับผมรู้สึกว่าความหวานความอะไรมันเป็นสิ่งที่คนรอบข้างสัมผัสได้นะครับแต่ว่าตัวเราเราแค่รู้สึกว่าสิ่งนั้นคือความสุขแค่นั้นเอง
อืมอืม อืม
แต่คนอาจจะมองมาว่าโอ้ยคู่นี้เขามีความสุขหวานกันจังเลยอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยคิดว่าหุ้ยตอนนี้เราหวานกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม มันเลยไม่จำเป็นว่าต้องเพิ่มหรือลดลงไป
ใช่ครับเป็นตัวของตัวเองครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เวลาอยู่ด้วยกันแหละ
ก็คือการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ
ผมว่า ใช่ใช่ครับ
ดูแลกันและกัน
ใช่ครับ
นั่นคือการเติมความหวานของพี่เต๋อแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถูกต้องเลย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ